ำลังทรัพย์ รวบรวม สิ่งต่างๆ เพื่อสร้างถาวรวัตถุให้เป็นวัด จะเป็นวัดลาว วัดไทยหรือวัดชื่อไหนๆก็แล้วแต่ แต่ชาวพุทธของเรา จะต้องเป็นหนึ่งเดียว เหมือนตะวันดวงเดียว เราจะอยู่ มุมไหนของโลก อยู่แผ่นดินไหนของประเทศ โบราณท่านกล่าวว่า จักรวาลเนี่ย มีอยู่หลายโลก โลกกลมๆเลยนะ แล้วแต่ละโลก ก็มีประเทศอยู่หลายประเทศ โดยเฉพาะโลกมนุษย์ของเรานี้ มีอยู่หลายร้อยประเทศ ถัวเฉลี่ยแล้วมีพลโลกอยู่ประมาณ 6,000 ล้านกว่าคน และแต่ละประเทศนั้นก็มีจังหวัดอยู่หลาย สิบจังหวัด ในประเทศไทยเรามี 67 จังหวัด อินเดียนี่ก็มีแคว้นต่างๆ ซึ่งเป็นแดนพุทธภูมิของ บรมครูสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย และในแต่ละจังหวัดนั้นก็มีหลายอำเภอ หลายตำบล หลายชุมชน หลายครอบครัวอยู่ใน ถิ่นฐานบ้านช่องต่างๆ ทุก มุมของประเทศ ท่านโบราณท่านกล่าวไว้ว่า เราจะ อยู่มุมไหนของประเทศหรือมุมไหนของโลก คนเก่ง คนดี คนมีความสามารถ อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะสร้างความเก่งนั้นให้ได้ ถ้าจะสร้างความดีก็ให้เกิดมีขึ้นในถิ่นฐานบ้านช่องนั้นๆ และใช้ความสามารถที่มีอยู่ สร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้น กับตนเอง ครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนา สิ่งยึดเหนี่ยวสำคัญยิ่งของชาวไทยเรา หรือชาวไหนๆก็แล้วแต่ที่เป็นชาวพุทธ เราเชื่อ ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นมีจริง ธรรมะ อันเป็นหลักคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีจริง สามารถที่จะ นำให้ ท่านผู้ใดใครก็แล้วแต่ประพฤติปฏิบัติตามพ้นทุกข์ได้ และเชื่อแน่ว่า สาวกสงฆ์ ซึ่งได้นำคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เที่ยวจาริกไปตามที่ต่างๆ และได้นำคำสอนนั้น ไป อบรมสั่งสอนแนะนำ ตลอดถึง ชักชวนให้พุทธบริษัททุกหมู่เหล่า ได้ปฏิบัติตามหลักคำสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชื่อแน่ว่า บุญวาสนาบารมีของแต่ละท่านนั้นไม่เท่ากันจริง แต่ ถ้าเรา มีความเพียร มีความพยายามในการที่จะนำคำสอนนั้นมาเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิต ตามมรรคปฏิปทาคือมรรคมีองค์8ที่ท่านสอนว่าให้เรามีความเห็นชอบความดำริชอบ ทำการงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบเจรจาชอบตั้งสติชอบตั้งสมาธิชอบในความชอบ8อย่างนั้นท่านก็เลือกเอาว่า อย่างไหนที่จะ เป็นวิชาเอกของท่าน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นท่านต้องมีความเห็นที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต้องเชื่อหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาว่าทุกคนเกิดมามีกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ถ้าเราทำดีเชื่อแน่ว่าความดีนั้นจะส่งผลเราถ้าเราทำไม่ดีคือทำให้เกิดความเสียหายที่เรียกว่าความทำชั่วนั้น ผลที่จะเกิด มันเกิดเริ่มจากจิตใจของเรา เราจะไม่เชื่อมั่นตัวเอง แล้วเราทำอะไรก็จะผิด แล้วเราทำอะไรก็จะเกิดการพลั้งพลาดเผลอเลอและท้ายสุด ทุกข์ ที่เกิดเหมือนสนิมมันตั้งขึ้นแต่เหล็ก มันก็กัดกินเหล็กนั่นนะกร่อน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  เหล็กที่มันเป็นสนิมจะวางอยู่บนไม้หินดินปูนทราย ไม้หินดินปูนทรายก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย เหมือนกับที่อาตมาพูดอยู่ในที่ทุกแห่งว่า ทุกข์ที่เกิดจากตัวเรานั้น เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และทำลายความดีของเราเกิดจากตัวเรา ถ้าเราทำตัวของเรา ให้เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้มีหลักคำสอนที่มั่นคง ตอนนี้หลักคำสอนที่มั่นคงนั้นเราจะยึดอะไร เมื่อวันที่ 28 เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศ เจตนารมณ์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการวางหลักการไว้3ประการ คือสัพพปาปัสสะอกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลคือสร้างความดีให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของตนให้ผ่องใส คือ เราคิดถึงว่าเราได้ทำบุญทำกุศลอะไร แล้วเรานำบุญนำกุศลนั้นมาชำระล้างสิ่งที่เป็นความไม่ดีเป็นความเศร้าหมองเป็นความที่จิตใจเรายังติดเรื่องต่างๆอยู่ให้หายไป แล้วเราบำเพ็ญสมาธิภาวนา หลักการใหญ่ๆซึ่งเป็น เหมือนกับเป็นคำประกาศของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะมอบให้พระสงฆ์สาวก 1,250 รูปซึ่งเป็นพระอรหันตขีณาสพและเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาบวชจากสำนักของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหลักการที่ ทุกท่าน ได้ฟังแล้วทำได้ และ เป็นหลักการที่ไม่บีบบังคับให้ใครต้องมาเชื่อ เรานำหลักการนั้นมาคิดพิจารณา แล้วเรา ก็เอาหลักการที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือจะถึงว่าเป็นปฐมบรมพุทธโอวาท ที่จะมอบให้กับพระสงฆ์สาวกที่จะจาริกไปตามถิ่นฐานบ้านช่องต่างๆเพื่อจะนำหลักคำสอนนี้ เป็นบรรทัดฐานในการที่ จะไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ย้อนมาถึงปัจจุบัน 2,553 ปี เรา ท่านทั้งหลาย ได้กลับมาแดนพุทธภูมิ พุทธภูมิที่เราท่านทั้งหลายกำลังนั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ซึ่งจะเกิดเป็นวัดลาวนานาชาติ ขึ้นอีกวัดหนึ่ง บนแดนพุทธภูมินี้ อาตมาภาพเชื่อมั่นว่า ลาวไทยเป็นญาติสนิทเหมือนกับพี่น้องคลานตามกันออกมา ภาษาเหมือนกันหน้าตาเหมือนคล้ายกันแล้วก็ความเป็นอยู่ ลาวไทย เป็นพี่น้องที่แนบแน่นเสมือนกับอยู่ร่วมอุทรเดียวกัน ความเกิด เป็นสิ่งที่ได้มาด้วยยาก เมื่อเกิดมาแล้วเราทำความดีก็เป็นสิ่งที่ยากอีกเหมือนกัน แต่ถ้าคนเคยทำดีอยู่แล้ว แล้วพยายามทำดียิ่งยิ่งขึ้นไปทำได้ง่าย แต่ถ้าเราไม่เคยทำดีเราก็อาจจะต้องฝืนความรู้สึกเล็กน้อยที่จะต้องทำ เขาถึงบอกโบราณถึงบอกว่าคนดีนะมีน้อยคนถ่อยนะมีมากคนชั่วหายากคนดีถมไป ท่านญาติโยมอาจจะสงสัยว่าพระหมายความอะไรพระคือพอพานรอเรือสระอะรู้จักพอรู้จักละก็เป็นพระ ถ้าท่านรู้จักพอรู้จักละคือท่านพอรู้จักความพอดีว่าท่านมีแค่นี้ท่านก็เฉลี่ยให้คนอื่นเขา แล้วละคือละสอนให้คนเขาละความชั่ว ซึ่งทุกท่านอาจจะสงสัยว่าวัดรับได้อย่างไรเวลาคนมามากๆได้เท่าที่วัดจะรับได้ก็คือว่าเรามีน้ำใจให้กับคนที่เขาเข้ามาที่วัด น้ำใจจะเป็นเสน่ห์อย่างยิ่งในการที่จะ ให้พุทธบริษัทหรือคณะศรัทธาเข้ามาอยู่ในวัดได้ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เสน่ห์ของความรู้สึกดีๆที่ให้กับญาติโยมที่เข้ามาวัดนั้นน่ะ จะเป็นแรงหนุนให้คณะศรัทธาญาติโยมช่วยกันสร้างวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้กำลังสร้างวัดลาวถ้าเรามีเสน่ห์ดีๆก็คือว่า หลักง่ายๆคือหมายความว่ายิ้มแย้ม แล้วก็หยิบยื่นเยือกเย็นยืดหยุ่นแล้วก็ยกย่อง ถ้าเราใช้หลัก5 ยอมันจะทำให้เราเนี่ยได้สร้างวัดสำเร็จเพราะอะไรเพราะว่า เราต้องเพิ่มกำลังอีก2 ชอไอ้4 ชอ คือเราพูดแล้วคนเขาก็จะเชื่อ พูดแล้วคนเขาก็ชอบ พูดแล้วคนเขาก็ อยากจะช่วยเหลือ คือเมื่อเชื่อเมื่อชอบ เมื่อ เราเชิญชวนเขาแล้วเขาก็อยากจะช่วยเหลือเรา การที่ ศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ เดินทางมาในวันนี้ก็ดีหรือ ในโอกาสหน้า อยากจะให้วัดเป็นวัดจริงๆสำหรับไว้วัดจิตใจของญาติโยม คือเข้ามาแล้วเย็นสบาย แล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกัน วัดใดก็แล้วแต่ ถ้าเจ้าอาวาสในวัดนั้นๆรักษาประโยชน์ของชาวบ้านซึ่งเขาเสียสละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ช่วยกันก่อร่างสร้างเสนาสนะขึ้นมา แล้วพระก็ดูแล ผลประโยชน์ซึ่งญาติโยมเขาเสียสละบริจาคนั้น แล้วรักษาให้ดีแล้วเมื่อญาติโยมจากสารทิศ เรียกว่าทิศทั้งสี่มาพักอาศัยก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วพระก็เอื้อประโยชน์ ให้กับญาติโยมเท่าที่กำลังความสามารถตลอดถึง เหตุผล มันก็จะทำให้วัดนั้น เป็นที่สนิทเสน่หาเป็นที่อยากจะเข้ามาพักอยากจะเข้ามาเยี่ยม วัดไกลนั่นนะไปถึงแต่ไกลวัดนะไปไม่ถึง ท่านคิดว่าวัดนี้เข้ามาลึกแล้วคนจะไม่มา ขอให้ญาติโยมปรงใจเถิดว่า วัดดีอยู่ที่ไหนคนก็ดันด้นเข้าไปหา เพราะฉะนั้นในโอกาสที่อาตมาภาพได้กล่าว ปรารภในเรื่องการสร้างวัดในวันนี้ ก็อาจจะ พูดในภาพรวมๆทั่วๆไป แต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็ขอให้ญาติโยมได้ยึดว่า หลักที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวางไว้เป็นธรรมนูญของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็คือสัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทพนังเอตังพุทธานาสาสนัง คือคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหัวใจในการบริหารกิจการพระศาสนา และให้ทุกท่านได้คิดว่า จะเป็นคนชาติใดเผ่าพันธุ์ใดภาษาใด แต่ ใจดวงเดียวอยู่ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรายกย่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระบรมครูของเรา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอยู่ใกล้กับ สถานที่ตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ได้ก็ไปขอไปลำพึงลำพันกับที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ขอให้ท่านได้ช่วยอำนวยชัยให้เราได้ประสบกับความสำเร็จ เชื่อแน่ว่า เทวดาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรามาเกิดแล้วท่านก็ต้องช่วยเราตามบุญวาสนาบารมีของแต่ละทุกท่านซึ่งอาจจะไม่เท่ากัน มีบุญมาก อาตมาเคยให้คติแก่คนที่เคยไปหาที่วัดอยู่เสมอๆว่าขอให้ญาติโยมเดินทางกับคนมีบุญและลงทุนกับคนมีเงิน เราก็จะไม่ขาดทุน เพราะถ้าเดินทางกับคนมีบุญลงทุนกับคนมีเงินเนี่ยเราจะได้กำไร เพราะว่าคนมีบุญเดินทางเราเหมือนกับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ก็จะแผ่เงาปกคลุมมีแผ่กิ่งก้านสาขา ปกคลุมเราให้รอดปลอดภัยจากสรรพอันตรายข้อขัดข้องภัยพิบัติทั้งปวง แล้วเราอยู่ใกล้กับ แหล่งน้ำใหญ่ คือเขาบอกว่าปลาต้องอยู่น้ำลึก พญาหงส์ต้องลงสระใหญ่ นี้ถ้าเราลงสระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีหลักคำสอนที่แน่นอนเป็นหลักของ สัจธรรมที่เป็นหลักของธรรมชาติซึ่งวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะลบล้างหลักคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ อย่างนี้แหละ เราเชื่อแน่ว่า ชาวพุทธซึ่งอยู่ทุกสารทิศอยู่ทุกตำบลอยู่ทุกถิ่นฐานบ้านช่อง ทุกๆประเทศ เชื่อแน่ว่าถ้าเรานำคำสอนไป ประพฤติปฏิบัติเราจะพบความสุข ความสุขในที่นี้ก็คือความสุขใจความสุขนี้เป็นความสุขที่ใครหยิบยื่นให้ไม่ได้ ก็บอกว่า ถ้าเราอยากจะถ่ายรูปเราต้องไปถ่ายเอง ถ้าเราฝากเงินให้ไปถ่ายให้คนอื่นไปรูปจะไปติดคนอื่นเพราะฉะนั้นบุญกุศลต้องทำด้วยตัวเราเอง ถ้าเราทำบุญทำกุศลด้วยตัวเราเองบุญก็จะนำพาให้เราเนี่ยมีอย่างน้อย พรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒนสุขสมบูรณ์เพิ่มพูนด้วยกิตติยศเดชานุภาพเชื่อแน่ว่าทุกท่านต้องได้แต่อาจจะมาไม่พร้อมกัน แล้วก็ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอันอุดมของเราพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะเป็นปราการป้องกันไม่ให้เราเกิดเหตุเพศภัยไม่เกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้นเราก็จะประสบกับความสุขเกษม และเราก็จะ ยืนอยู่ในสังคมนี้ได้ด้วยสติมั่นเราไม่สติไม่แตก ก็จึงขอให้ญาติโยมทุกท่านได้ ฟังหลักคำ สอนที่อาตมาได้ เล่า โดยอาจจะไม่เรียงลำดับ 1 2 3 นึกอะไรได้พอดีมาแล้ว ท่านญาติโยมหรือพระเดชพระคุณท่านอยากจะให้กล่าวปรารภกับญาติโยมสักเล็กน้อยก็คงไม่ใช่เล็กน้อยยาวไปเหมือนกันจึงขอจบการกล่าวคำกล่าวสุนทร คาถาซึ่งอาจจะเป็นคำดีก็ให้โยมรับไปสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่เห็นว่ายังไม่ตรงกับอัธยาศัยญาติโยมก็ขอให้ถวายไว้กับหลวงพ่อบุญมีท่านไว้ แล้วก็มาปรึกษาท่านอีกทีว่าเอ๊ะท่านเจ้าคุณวัดธรรมันทวงศ์มาวันนี้พูดถูกหรือไม่ถูกและให้หลวงพ่อบุญมีท่านอธิบายเอาจึงขอจบการกล่าวสัมโมทนียถาไว้แต่เพียงเท่านี้
สาธุ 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 อนุโมทา มิ
ขอ กราบคารวะพระเทพโพธิวิเทศนะครับหลวงปู่บุญมี ผู้เป็นครูบาอาจารย์ และขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้เรามาสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ ให้กับตัวเราเอง การให้อาหารก็ถือว่าได้ให้พละให้กำลัง ให้เสื้อให้ผ้า เรียกว่าให้วรรณะผิวพรรณ ให้เสื้อให้ผ้า วันนี้เรามาให้ที่อยู่อาศัย ได้ขึ้นชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการและปรารถนา เพราะบุคคลต้องมีที่พักพาอาศัย วันนี้ มาสร้าง วัดลาวพุทธคยาให้บังเกิดขึ้น ในแผ่นดินอินเดียนี้ เมื่อสักครู่นี้ โยมแม่แต่คำบอกว่า แม่ไป ไหว้ พระที่ พุทธคยาก็ไปอธิษฐานว่า ขอให้มีวัดลาวเกิดขึ้นนะจะถวาย 1,000 ดอลลาร์ 1,000 เหรียญ อยู่ต่อมาไม่นานก็บังเกิดขึ้นจริงๆ ก็ อันนี้ เป็นบุญเก่าของพวกเราทุกคนที่ได้เคยสั่งสมมา ปรารถนาเพื่อที่จะให้มีที่พักพาอาศัยให้บังเกิดขึ้นในดินแดนของพุทธภูมิ และพวกเราอยู่กัน ต่างประเทศต่างประเทศเท่านั้นก็มารวมอยู่จุดเดียว โดยมีหลักใหญ่ก็คือหลวงปู่บุญมีของเราผู้เป็นประธานสงฆ์ที่ดำเนินการก่อสร้าง บัดนี้เราได้สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นกับกาย แต่กุศลที่ยิ่งใหญ่ที่จะต้องให้เกิดขึ้นกับใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเมื่อกายมีที่พักพาอาศัยแล้ว ใจก็ต้องมีที่พักพาอาศัยเหมือนกัน ธรรมะเป็นที่อาศัยใจ ที่อยู่อาศัยเป็นที่พักพาอาศัยกาย กายอาศัยวัตถุภายนอก แต่ใจต้องอาศัยธรรมะของพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เพื่อจะดำรงอยู่ได้และมีความสุขถาวรตลอดไป บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายได้สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ก็ขอเชิญชวนโยมเอาวาจาของเรานี้ ได้บอกข่าวบุญกุศลนี้ไปถึงลูกถึงหลานถึงญาติถึงพี่ถึงน้อง มาร่วมกันสร้างวัดลาวให้สำเร็จลุล่วง บอก10 ครั้งปากก็เป็นบุญ10 ครั้ง เขาทำเขาก็ได้แต่ถ้าเขาไม่ทำปากเราก็ได้บุญเพราะปากเราบอกบุญไม่ได้บอกบาปบอกให้เขาทำบุญก็เป็นบุญกับปากเรา พูดที่ไหนเจรจาที่ไหนก็จะ บังเกิดเป็นมงคลในสถานที่นั้น โดยเฉพาะอย่างพระอาจารย์จันดาก็เลยจะต้องวิ่งเต้น ทำติดต่อก่อสร้างต่างๆนั้นพระอาจารย์ปัตตาก็ช่วยดูแลพวกเราก็มาเป็นผู้ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้สำเร็จโดยใช้วาจาของเราบอกอาตมาเอง พระสมชายหรือพระอาจารย์สมชายหลวงพ่อสมชายนี่ก็กลับไปวัดป่าสว่างบุญจังหวัดสระบุรีก็จะไปรวบรวมทางฝั่งโน้นมาร่วมกันอีกทีหนึ่งเพื่อให้สิ่งนี้บังเกิดขึ้น เราทำเนี่ยทำเสียสละทำแล้วก็หลุดทำแล้วก็ไม่ได้กลับไป ทำหลุดคือไม่ได้เอาหินปูนทรายไม่เอาหลังคาไม่เอาที่ดินกลับบ้านแต่เราสร้างให้คนอยู่สุขสบายฉะนั้นคนที่มาอยู่ปุ๊บเขาได้ความสุขความสบายสุขสบายนั้นก็จะถึงกับพวกเราถึงกับพวกเราผู้ได้กระทำนี้นี่แหละเรียกบอกว่าให้ที่อยู่อาศัยคือได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นมงคลกับเราเกิดชาติใดภพใดไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ทุกข์ไม่ถูกขับไล่ส่งมีความอุดมสมบูรณ์ไปอยู่ที่ไหนก็อุดมสมบูรณ์ ขอให้ของบุญตรงนี้ยิ่งขึ้นไปนี่คือสร้างวัตถุภายนอกก่อนจะจบขอให้พวกเราทุกคนตระหนักอยู่เสมอว่า ธรรมภายในที่เราจะต้องมีธรรมเป็นที่พึ่งอาศัยในยามแก่ยามเจ็บยามใกล้ตายหรือตายแล้วหลังจากกายแตกกายดับนี้แล้วต้องอาศัยธรรมะเป็นที่พึ่งอาศัยบุญกุศลเป็นที่พึ่งเรียกว่าปุญญานิปรโลกัสมิงบุญจะเป็นที่พึ่งของเราทั้งภพนี้และภพหน้าแล้วก็จนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานก็ต้องอาศัยบุญถ้าอาศัยบาปแล้วก็จะเป็นทุกข์ร่ำไปฉะนั้นจึงขออนุโมทนาบุญทุกท่านขอให้มีธรรมะเป็นที่พึ่งที่อาศัยเป็นที่อบอุ่นใจของตัวเองแม้จะอยู่ที่ใดก็มีอยู่หน้าที่ใดก็มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจอยู่เสมอขอให้ทุกคนกลับไปจงประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยทำมาค้าขายประกอบสัมมาชีพลูกหลานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองและนำเอา ใจนั้นมาร่วมสร้างตรงนี้ให้สำเร็จเร็ววันทันใดหรือว่าเร็ววันทันใจ สำเร็จทุกสิ่งทุกประการด้วยกันทุกๆคนทุกท่านเทอญสาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิ
ขอน้อมนมัสการ และทานใหญ่ แห่หมู่คู่หมดทุกคน ที่มาในที่นี้ ข้าน้อยผู้ซึกภาคภูมิใจหลายที่ได้มา วัดลาวพุทธคยา ข้าน้อยบ่คิดว่าที่ได้มาเห็น ด้วยบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่นำพา ขอขอบใจข้าน้อย
ข้าน้อย ชื่อว่าปาซิฟิก อินทวงศ์ตัวแทนหรือว่าจากรัฐเท็กซัส ได้มาร่วม ปกปักหลักเข็มสร้างสา วัด พุทธคยา และก็ได้นำ ไปเบิ่ง บ่อนสถานที่พระพุทธเจ้าเกิดตายและ บ่อนเพิ่นเทศนาและก็ปรินิพพาน 2,500 ปีแต่ปู่ของผู้ข้านี่มาหลายหลายปีก็ยังบ่ได้มีโอกาส และในฮอด 2553 นี่แสดงว่าผู้ข้าก็ได้มีโอกาสมาเห็นกับหูกับตา แล้วก็มีใจ อยากให้ ผู้คนนั่นน่ะมาแล้วให้มีจิตใจเป็นธรรม คือว่าธรรมนี่หมายความเป็นน้ำ น้ำนี่คือว่าจะน้ำมาจากออสเตรเลีย น้ำมาจากเมืองฝรั่ง น้ำมาจากอันน่ะ บ่อนใดก็อย่า กานาดาหรือสหรัฐอเมริกา จะมาเข้านำกันโดยบ่ตีกัน น้ำบ่เคยตีกัน บ่เคยเถียงกัน จะเป็นคนแล้วก็มาจากกรุงเทพหรือว่ามาจากไหน น้ำนี่บ่เคยเถียงกัน มาเข้ากันเลยโดยตลอด และขอจบนี้ ข้าพเจ้า ขอนมัสการ ขอคุณพระพุทธพระธรรม และให้ทุกคนมานี่ให้มีใจ เป็นธรรม และก็กลับเป็นธรรม และก็ให้ ถึงพระนิพพานในชาตินี้ และก็ ขอความสวัสดิการทุกอย่างกลับเมือบ้านเมือซองกันด้วยความปลอดภัยทุกประการด้วยเถิด สาธุ
ข้าน้อยนางมณีวรรณ เสนานิกร มีความປີຕິ ດີໃຈແສນດີໃຈທີ່ໄດ້ມາເຫັນດ້ວຍຕາຂອງເຮົາເອງ. ສະນັ້ນຂ້ານ້ອຍກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈນຳທ່ານເຈົ້າອາວາດວັດ ອາຈານອ່ອນຕາ ທີ່ໄດ້ຮັບຕ້ອນດີແສນດີ ແລະກະຂ້ານ້ອຍມີປີຕິຫຼາຍ ແລະຫວັງວ່າຊາວພຸດພວກສະແຫວງບຸນທັງຫຼາຍ ຄົງຈະໄດ້ມີໂອກາດມາຂົນຂວາຍຊ່ອຍກັນອີກ ໃນທົ່ວໂລກຂອງເຮົາ. ສະນັ້ນຂ້ານ້ອຍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ ແລະມີປີຕິ ຂໍນະມັດສະການ ຂ້ານ້ອຍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ.
ນະ ຂ້ານ້ອຍຂໍນະມັດສະການຄູບາອາຈານທຸກທ່ານທຸກອົງ ຂ້ານ້ອຍຊື່ນະຄຳຜິວ ໄຊຍະລັກ ມາຈາກອົດສະຕຣາເລຍ. ຂ້ານ້ອຍພູມໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາວາງສີລາເລີກໃນວັດພຸດທະຄະຍາເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ຂ້ານ້ອຍບຸນບາລະມີຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມກິນຮ່ວມທານຮ່ວມສ້າງຮ່ວມສານຳເພິ່ນຂ້ານ້ອຍ. ຂ້ານ້ອຍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳຄູບາອາຈານ ນຳຄູບາໃຫຍ່ຈັນດາ ຂ້ານ້ອຍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆຂ້ານ້ອຍ.
ຊື່ນາງບົວສຸນ ກິດຕິຄູນ ມາຈາກຝຣັ່ງເສດ. ກ່ອນອື່ນໝົດ ຂ້ານ້ອຍຂໍສະແດງຄວາມຮູ້ບຸນຄຸນນຳຄູບາອາຈານທຸກທ່ານທຸກອົງ ທີ່ໄດ້ພາພວກຂ້ານ້ອຍມາພຸດທະຄະຍາ ມາປະເທດອິນເດຍໃນຄັ້ງນີ້ ດ້ວຍຄວາມພູມໃຈ ແລະ ດີໃຈທີ່ສຸດ ຫາສິ່ງໃດປຽບບໍ່ໄດ້ໃນຊີວິດນີ້ ບໍ່ມີຫຍັງເສຍດາຍອີກແລ້ວ ແລະກໍພູມໃຈທີ່ສຸດທີ່ໄດ້ມາເມືອງພຸດທະຄະຍາ ໄດ້ມາຝັງເສົາເຂັມວັດລາວນານາຊາດ ວັດລາວພຸດທະຄະຍານານາຊາດ. ສິ່ງນີ້ເປັນສິ່ງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າພູມໃຈທີ່ສຸດ ເໜືອກວ່າສິ່ງອື່ນໃດໃນໂລກ. ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເຫັນແລ້ວ ໄດ້ຮູ້ແລ້ວ ໄດ້ມາຝັງເສົາເຂັມແລ້ວວ່າມັນມີຈິງ. ວັດລາວພຸດທະຄະຍາເກີດຂຶ້ນຈິງ. ສິ່ງນີ້ຂ້າພະເຈົ້າມີຄວາມປີຕິຍິນດີ ຫາສິ່ງໃດປຽບບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວ. ສະນັ້ນແລ້ວຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ມີຫຍັງອີກແລ້ວ ມີແຕ່ຂໍວິງວອນຕໍ່ສິ່ງສັກສິດທັງຫຼາຍ ຕໍ່ພະພຸດທະອົງ ຂໍໃຫ້ວັດລາວນີ້ ພຸດທະຄະຍານີ້ເກີດຂຶ້ນດ້ວຍຄວາມສຳເລັດທຸກສິ່ງທຸກປະການ. ໃນເມື່ອວັດລາວພຸດທະຄະຍາຊິຈະເກີດຂຶ້ນສຳເລັດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໄດ້ ມັນຕ້ອງຂຶ້ນກັນກັບຊາວພຸດລາວ ບໍ່ວ່າຢູ່ປະເທດໃດ ຢູ່ທົ່ວໂລກ ພ້ອມຈິດພ້ອມໃຈກັນ ສາມັກຄີປອງດອງກັນ ມາສ້າງວັດລາວນີ້ໃຫ້ສຳເລັດທ້ອນ. ຂໍສິ່ງດຽວ ຂໍຄວາມຖືກຕ້ອງປອງດອງ ຂໍຄວາມຮັກແພງ ຂໍຄວາມສາມັກຄີ ຂໍໃຫ້ມາສ້າງວັດລາວພຸດທະຄະຍາ ເພື່ອເປັນ